เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาอยู่กับกับผมนะชิโนบุนะวันนี้ก็อยู่กับ พิธีกรแขกรับเชิญสองท่านนะฮะเป็น คนดังนะฮะ ซึ่งเป็นนัก cast เหมือนกันนะฮะมาจากกิลกิลอะไรเนี่ย
อ้าว คิวเดซี่เลย
กิลเดซี่นะฮะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรฮะคนนี้เป็นหัวกิลฮะแต่เขามีหลายตัวมากเลย
โอ้มาจากช่อง Sleepy Mikaera ค่ะมีหมาดวง ส่วน
มา
อีกคนหนึ่งสู่เซียนเป็นรองกิว เขาไม่มีไมค์ก็เลยจะพิมพ์ตอบแทน
ไม่มีไม้นะพิมพ์ตอบแทนนะ พิมพ์ตอบแทนด้วยตอบแทน ตอบแทนเรื่องอะไร
คนละตอบแทนแล้ว
วันนี้ก็ วันนี้ชิโนบุนะฮะเสียงก็ไม่ค่อยดีนะฮะเป็นเนื่องจากไม่สบายอ่ะเป็นเป็นไข่
นั่นมันใครวะ
วันนี้เราก็มา cast อยู่ที่ด่านอ่า สิบสามทับแปดนะฮะ
เดี๋ยวสิสอง
ตอนนี้ก็อยู่บ้านผมเองนะครับแก้ตลอด แก้อะไรตลอด เอาแก้เอาแก้ก็ได้เอาแก้แก้
ไม่ใช่แค่
ก็ให้แก้อะ
ตกมุกเลย
เอาละเราวันนี้เราจะมา spoil เรื่องเรื่องอะไร เรื่องพิธีกรแขกรับเชิญเนี่ยเขาจะ spoil เลย อ้าวเงียบ
อ้าว พูดอะไร
อ้าวก็พูดอะไรก็พูดไปครับเรื่องเรื่องกิว
นี่แกล้งเหรอ แป๊บนึงไหม
กิวผมนี่ไม่ต้องบ่นถึงนะครับเพราะกิวผมก็มีผมคนเดียวเนี่ย
รักความสงบบ้านนั้น
เขาเรียกว่าหมาในตำนานมีอยู่คนเดียวในกิวเนี่ย
เดี๋ยวเขางงว่าตำนานยังไงอีกนะ ก็ส่วนกิวเลซี่เราก็ไม่ไม่ได้ดังเลยมากมายก็ดีแล้วมีดัง
อันนี้อันนี้คือเพิ่งจะพูดใช่ไหมเพิ่งจะนึกออกนึกออกก็พูด
เดี๋ยว เดี๋ยวเงียบต่อเลย
โอ้ไม่เงียบต่ออ่าพูดต่อเลยครับ
เป็นกิวก็เป็นกิวตลกนะเวลาหัวกิวไปไหนแบบคนจะตามไปทั้งกิว ถ้าคนมันออนเยอะอย่างเช่น เออเดี๋ยวหัวกิวไปเดินเล่นที่สวนแสงนะประมาณสิบนาทีห้านาทีต่อมามากันทั้งกิวจ้า
หอเกลนี่ซึ่งเป็นคนปัญญาอ่อนมากเลยเนี่ยติ๊งต้องมากเลยเนี่ย
ยึดฉีกเอง
<laughs> ใครอยากเข้าก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ Facebook อะไรฮะ
แปะลิงก์ไว้ก็พอแล้ว
<laughs> แปะลิงก์ไว้นะ
พูดพูดยาวๆจนเด็กฟังไม่รู้เรื่องอีกเกียจ
ไม่ไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ก็ได้นะฮะเพราะว่าเจ้าของคลิปเขาก็เข้ามาดูอยู่นะฮะ
น่าจะมาดู ช่วงนี้งานเยอะ
งานมันก็เยอะพอๆกันนั่นแหละ
เด็กอาจจะบอกเอ้ยปิดเทอมมีความสุขจุงเบยมหาลัยสอบอยู่ร้องไห้แป๊บ
มหาลัยนี่ซึ่งเป็นงานที่เข้ายากมากนะฮะถ้าเข้าไม่ยากนี่ก็คือไม่ใช่มหาลัย
ไม่ใช่
อ้าวงงงง
คือเรียนไม่ยากอะไรแต่ดูสภาพแกตอนนี้
อืมวันนี้เรามาคุยเรื่องเกมสิบสองหางกันนะฮะซึ่งสิบสองหางเนี่ย ก็สร้างมาประมาณ สิบแปดปีแล้วใช่ปะ
เดี๋ยว มันมันอายุเพิ่งสี่ขวบเอง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ สรุปเกมนี้สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
นั่นนั่นอายุคนเล่นเกมใช่ไหม
<laughs> อันอันนี้คือ เกมนี้ถูกสร้างมาประมาณสี่ปีมั้งมั้งนะ
ในเว็บมันฉลองสี่ปี
อืมในในเว็บมันบอกสี่ปีก็สี่ปีเอากว่ากว่ากว่าไปมั่งมั้ง
แขนกี่เดือนก็ไม่รู้
ก็เกมนี้ ก็ดีทุกอย่างเลยนะฮะถ้ามีการปรับปรุงสักนิดสักหน่อยอย่างเงี้ยคล้ายๆ Sword Art Online เนี่ยโอ้โหคนยิ่งเข้ามาเล่นเยอะ แต่คือประเด็นเนี่ยนะฮะคือ bug ระเบิดเนี่ย คืออยากให้เอา bug พวก bug สตมสเต bug วม bug เวลอย่างเงี้ยเอาออกไปให้หมดนะ แต่ก็ เกมนี้ก็ดีนะหลายคนเขารักเขาก็เล่นกันนะ
คือสังคมเกมนี้ดีอย่างที่เราสนิทกับลูกกิวเพราะเกมนี้เหมือนกัน
อืม
รู้จักเพื่อนหลายคนเพราะว่าเกมนี้
มีหลายอย่างแตกต่างกันไปนะก็มี คนนิสัยมากมายได้มาเจอกันในเกมนี้อะไรอย่างเงี้ย เกมนี้มีข้อดีแล้วสรุป จะปล่อยให้กูพูดคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เอาก็เจ้าของเจ้าของคลิปไม่ต้องพูดเยอะเลยเกมไม่มีใครเลยไม่ต้องพูดเอง
ไม่เกี่ยวคุณก็เป็นนักแคสเกมสิบสองขาเหมือนกันคุณก็ต้องพูดบ้างดิเออ
แต่มันไม่ได้แค่ไปกินดูแล้วถามจริง เราเมื่อกี่อาทิตย์นะหัวกิวหายไปแล้วลูกกิวไม่ยอมมาไปคุยแบบ ไปคุยแบบนอกนอกรอบมันหลังไมค์บอกว่ากิวนี้อยู่ได้เพราะว่าเพราะเราเลยมานี้แบบ
อืม
กูขมับที่ต้องมาออนบ่อย งานก็เยอะ
รู้สึกว่าลองกิวคุณนี่จะไม่พูดเลยเนี่ยเขาเขาเป็นใบ้เปล่า
เขาไม่มีไมค์ต่างหาก
พิมพ์ก็ได้โธ่
เสียงหล่อนะเออ ไม่ต้องมาแกล้งหลับเลยมุกเก่าแล้ว
หลับท่ายืนนี่นะหลับกลางอากาศ
เออเฮียก็
มีเคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์
มันจะสอนได้ที่ไหนแล้วพวกนี้
อยากสู้จริงไหมอยากสู้จริงไหมเอาได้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 ไป
ความพร้อมยังไม่พร้อม
ไม่พอไม่สนไปแล้ว
ต้องถามต้องถามต้องถามมันตายหมดไป
มาละท่านผู้ชมฮะจังหวะนี้เราจะมาวิ่งเล่นกันนะฮะใครวิ่งได้นานที่สุดนะฮะถ่วงเวลาได้นานที่สุดคนนั้นชนะเลยนะฮะไปละ วอนนอนดิฟแป๊บ
ฆ่าตัวเองใช่ไหม
ดิฟซ้ายดิฟขวาวอน
แล้วเสียงโดนตาย พูดตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถึงหมาทองกันหมดเลยเนี่ย หมาทองกันหมดนี่น่าจะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมาทองกันหมดนี่น่าจะไหวตายไปแล้วหนึ่งเฮ้ยเกือบเลือดเหลืออยู่
ยังยังยัง
ยังยังยังไม่ตายเชยังไม่ตาย อ๋อเงียบ เงียบไปท่านผู้ชมดูเลยนะ
เอา ก็ดีเกี่ยวเลย เราไม่ทำเกี่ยวเกี่ยวเลย โอ้ ไม่ได้เล่นนานลืมเลย
ด่านนี้หมามาสามตัวก็ชนะแล้วเนี่ยเออ
ชนะเดี๋ยวเราตายก่อน
ชนะดิถ้ามีสูตรในการเล่นเนี่ย บั้ม
สู้ลืมสู้หรือว่าวิธีกู เอ้ยนั่นแหละ
ตั้มนั่นแหละเยี่ยม
เก็บหลังเอาสิ
พอวกบอสก่อนพ่อสอนไว้
ใครๆก็รักลงกิว ดูสิดูเนี่ย ตาดูต้องไม่แหวนเลย ตุ๊กตาพิเศษ
ถ้าชนะได้นี่คือเราแม่งโคตรเทพอะ
เอาโดน
วิ่งไวมากอะซับกิ้งก่าเนี่ย
โดนกูรับไว้ เดี๋ยว
เอาล่อมาทางนี้ทำไมเรา
เออก็ดีนะจี
แล้วล่อเป็นวงกลมด้วยนะ
มอนตอนมาตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่จะตีก้นเธอ
<laughs>
โดนฟันตายไปแล้ว
มันใช่เหรอมันร้องมันร้องอย่างนั้นเหรอ อันอันนั้นมันเพลงไม่ใช่เหรอ
เอา ก็ตอนเด็กๆเล่นกันอย่างนี้มีบอกอายุคนเล่นบ้างเลยก็สวย
คนเล่นนี่อายุประมาณสามสิบแล้วนะฮะ
ไม่ใช่แล้วเยอะไป
ลองกิวนี่อายุก็ประมาณ
นี่ชิวเดี๋ยวล่อไปหาเดี๋ยวล่อไปหาเดี๋ยวมา ชิวเลย
<laughs> ลองกิวนี่อายุประมาณ ยี่สิบต้นยี่สิบกว่าๆส่วนหัวกิวนี่ก็ประมาณจะสามสิบสองแล้วนะฮะลูกสี่
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่
เออตายช่วยด้วย
เออแต่เมาไง
ท่านผู้ชมท่านใดที่ ดูคลิปนะฮะก็ฝากติดตาม channel อ่า channel อะไรนะเธอ
เอาแค่แล้วเถอะแค่แล้วใคร
channel channel เธอ
แล้วตัวจะแต่งนี้นู้นชื่อนั่นแหละ
เออก็ channel ชื่อนั่นแหละนะฮะ
ไม่ใช่แหละ โอ้ยจะตายแล้ว
เขารับคนเข้ากิวอยู่นะกิวเขาคนยังไม่ค่อยเต็มหรอกมั้งนะ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มใครอยากเข้าเข้ามาเลยนะฮะเขาบอก
แต่ว่าถ้าใครบ้า พี วี พี ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
กิวสองกิวนี้นะฮะสอง channel นี้รับเฉพาะคนที่ ชอบทำของนะฮะทำของขายอย่าง
โอ๊ย
<laughs>
ไม่ตายหรอก ยืนเต้นแล้วก็โดนฟันเออ
กิวนี้ก็
อย่าเนื้อหอมนะเธอ
สองสอง channel นี้ทำของขายนะฮะก็สองคนนี้เขาโสดด้วยแหละนะฮะ
ตอนไหน
ลองลองกิวนี่ โสดนะครับเป็นหนุ่มหล่อประจำอำเภอ
เดี๋ยวอำเภอไหน
นั่นดิ
ฟันเลยตอนนี้
กรุงเทพมันก็ต้องมีอำอำเภอบ้างปะอำเภอดินแดน
ตกใจ
อำเภอจตุจักรเขาเรียกเขาเรียกอำเภอปะหรือเรียกเขตปะ เขตเนาะ
มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
มันก็อันเดียวกันนั่น
<laughs>
แล้วเมื่อไหร่คุณจะตายครับเนี่ยคลิปไม่จบสักทีว่าคนไม่จบเนี่ย
พี่ไม่บอกพี่บอกกับใครมาดูป่าตาย
โอ้ย
เรื่องนี้ยกไปที่หนึ่งให้
อืม ยังยังมีชุบอีกยังมีชุบอีก
ไม่ติด
ไม่ติดแต่ดีแล้วติดนี่ไม่จบแน่นอน อ่านะฮะถ้าท่านท่านผู้ชมท่านใดนะที่บอกว่าคลิปนี้ทำไมมันนานจังพี่ทำไมไม่จบสักทีก็ไปโทษ ไปโทษหัวกิวเลยหัวกิวเนี่ย เขาไม่ยอมจบสักทีเนี่ย นะ
พี่ก็ลองกิวบอกว่าเออพี่ออยอัพ อัพเอจีสิจะได้ช่วยเร็วๆนี่แค่นี้นะ หนีอยู่หัว
ถ้าถามว่าหมาของออยเนี่ยเป็นหมาออยเนี่ย
ดูสัตว์เลี้ยงที่ดูสัตว์เลี้ยงข้างหลังเราว่าเล่นสายอะไรนั่นแหละถูก
หมาหมาออยเนี่ยไม่ไม่ใช่สายหมาทองนะเป็นหมาหมาทองที่แบบว่าอัพ อัพอะไรนะ
ดวง
อัพดวงนะฮะ ซึ่งฝาดฝาดเต๋าหรือ เอ้ยอันนั้นมันคนละคนละตัวกัน
ตายก่อนแพ้พี่จะถามว่าตายก่อนแพ้ใช่ไหม
นี่คือพิธีกรหญิงคนแรกนะที่เข้ามาในรายการเรานะ รายการต่อไปก็คงจะไม่จะเป็นผู้ชายแล้วแหละนะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผู้หญิงก็แบบ
I don't care anymore I don't care ไม่รู้ไม่ชี้เหลือร้อยห้าสิบปีชุบได้อีกรอบหนึ่ง
เอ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 
อุ้ย
เอา ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ เอ่อดูประมาณครึ่งวันนะฮะ
เดี๋ยวที่
ครึ่งวันนะพรุ่งนี้เช้าจบนะครับ
ไม่ใช่ ตายแล้ว
หัวเราะได้แบบอีลุงตุงนางมากอ่ะ นะท่านผู้ชมครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้มีอะไรจะฝากฝังท่านผู้ชมไหมครับ
ไม่เว้ย
เป็น
ไหนอะ
เออขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าพบกับตำนานผู้ยิ่งใหญ่ที่สถานไปทั้งโลก โลกแห่งสิบสองหางนะ ก็นั่นก็คือไดเนมา แขกรับเชิญพิธีกรที่โด่งดังที่สุด โปรดติดตามชมตอนต่อไป